จังไดเนี่ยฮะ เอาผู้ที่หนึ่งก่อน เสียงได้ผู้ที่หนึ่ง เอาดีๆพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ เอาผู้นี้เด้ ผู้นี้เด้ ฮะ เสือหมดโอ้อันนี้เอ้ยกับน้องได้นี่หาเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย มีแต่คนงามๆ ผู้นั้นเด้ซื้อได้ไดผู้นั้นน่ะ ฮะ โอ้ไอ้ไอ้ให้มายืนใกล้ๆกันนะไอ้สิถ่ายรูปเนี่ยเอา ไอ้สิขอถ่ายรูปเนี่ยมายืนใกล้ๆว้าเต็มเลยเนาะกับข้าวนี่ สบายดีสบายดี
สบายดี
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานี่สามัคคีกันขนาดเลยนี่
หน่วยนี้บุจิจัด
ว้ากับข้าว
แม่นเอาแนวเด้อ
อันนี้ยังนี่ก้อยบ่นี่
โอ้ย พอเลย
มื้อนี้มื้อนี้มีงานได้เนาะบ้านเฮาเนาะงานยังงานขึ้นประส้นบ่
งานเข้ามาขอบคุณพระเจ้า
งานขอบคุณพระเจ้า
งานเข้าไปปีใหม่
งานข้าวเมาปีใหม่เนาะ
เข้ามาต้นเดิม
ข้าวหมากต้นเดิมพี่น้องเอ้ยก็อาหารการกินก็ได้
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยอันจัดจะถ้วยแห้ง
จังหน่อย เพิ่นเลิกเลิกโบสถ์เลิกโบสถ์มาแล้วก็สิ มากินข้าวสามัคคีกัน สิพามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเต้นกำลังขึ้นใหม่ <laughs> สบายดี โอ้เขาโรงเรียนปอใดเลยเนี่ย ฮะ ปสี่บ่ อ่า เอาคือฮู้ว่าบ่น้อยบ้านนา ฮะ
ถ่ายคลิปลง TikTok
แม่นบ่แม่นบ่ใน TikTok
TikTok กับในเพจกับใน YouTube
โอ้เห็นใน YouTube บ่ อ่ามีคนรู้จัก สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิร์สผู้สกลบอกพี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวน้อยบ้านนาอีกแล้วอ่ามื้อนี้ บ้านบ่าวน้อยมีงานกินข้าวสามัคคีอยู่ในโบสถ์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศรอบๆโบสถ์ ก็สิมี พาข้าวพาน้ำกินข้าวสามัคคีร่วมกันมื้อนี้อยู่ที่โบสถ์ บ้านบ่าวน้อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ตอนเพิ่นอยู่ข้างในพี่น้องกับข้าวกับน้ำเต็มหมดเลย เปิดภาพมาตอนนี้พี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศกินข้าว ข้าวน้ำ
อยู่ล่างถ้วยซอยในเด้อลูกหลานเอ้ย
อืม
น้องนุ่งเอ้ย
ว้าเต็มเลยเนาะกับข้าวนี่ สบายดีสบายดี
สบายดี
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานี่สามัคคีกันขนาดเลยนี่
หน่วยนี้บุจิจัด
ว้ากับข้าว
แม่นเอาแนวเด้อ
อันนี้ยังนี่ก้อยบ่นี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ปิดมาแน่
พอแล้วจับขา มีพี่น้องมาถามหา
มื้อนี้มื้อนี้มีงานได้เนาะบ้านเฮาเนาะงานหยังงานขึ้นประซนบ่
งานเข้ามาขอบคุณ
งาน
งานขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
งานอิหยัง
งานเข้าไปปีใหม่
งานข้าวเมาปีใหม่เนาะ
ต้นเดิม
เข้ามาต้นเดิม
ข้าวหมากต้นเดิมพี่น้องเอ้ยเพราะอาหารการกินก็ได้
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยอันจัดจะถ้วยแห้ง
จังหน่อยเพิ่นเลิกเลิกโบสถ์เลิกโบสถ์มาแล้วก็สิมากินข้าวสามัคคีกันสิพามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเต็มเลยเลยนี่มื้อนี้โอ้
บริเมียนเลย มีชื่อแล้ว เจนา
โอ้อาหารของอยู่ของกินเนาะหลายอย่างนานาชนิด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ผู้
เขาจูดไปใช่แหละ
ผู้แพ็คกับแพ็ค
เด้อ เตรียมถือ
อันนี้ข้าวไหม้บ่นี่ข้าวต้มนี่ฮะ
ข้าวไหม้ข้าวไหม้
อืม
ข้าวไหม้ข้าวเก้าก้นกัน
มันก็มันก็แซ่บอยู่แล้วอันนี้ฮะ
โอ้ย
หากะมาบ่ไอ้โลกนี่ฮะหาหากะมาบ่นี่ฮะ
เออฮักกะหอดฮักกะหอด
ป้าพี่น้องเอ้ยกับข้าวมึงดูนี่ติบข้าวเบิดในบ้านหนองพุงนี่ มารวมกันมื้อนี่
ฮักกะหอด
งานข้าวใหม่กินข้าวสามัคคีพอนี้ติบข้าวนี่ก็สิมีสื่อเด้อนี่สื่อเดี๋ยวมันสิหายเนาะเอ้ยเนาะหายอะไรยาก <laughs> นี่มันจะมีสื่อแต่ละคนมื้อนี่อ่าตัวนี้มีขนมขนมมื้อนี้มีงานข้าวใหม่พี่น้องเอ้ยข้าวใหม่หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ไทบ้านเฮาก็สิเฮ็ดงานนี่ขึ้นในโบสถ์นี่แหละหลังจากเลิกโบสถ์แล้วก็สิมากินข้าวสามัคคีร่วมกันมื้อนี้เด้มื้อนี้ทางพี่น้องที่มาร่วมมันก็จัดเตรียมเสบียงอาหารเตรียมรับพี่น้องหลังจากเลิกโบสถ์มาเด้ก็สิแพ็คไว้ขนมขนมอืม
แต่ผู้สาวอยู่ที่มาบ่ได้
สิ่งนี้
ที่เข้ากับ
เมื่อวานนี่ก็เห็นตำข้าวเหมาเมื่อวานนี่ฮะป้าคักอะไรเนาะ
เมื่อวานนี่ตำข้าวเหมาแล้วเฮือนไว้เฮือนมันแล้วเมื่อวาน บริตั้ม ตำข้าวเหมาว่านนี่ ตำมาแล้วตำใส่โขก
เป็นตะม่วนอะไรเนาะวานนี่เนาะ
โขกน้อยได้บริโขกใหญ่
เออ
ได้เลยปิดเลย เอามีดแล้วว่าป่า มึงเฮ็ดได้ไหน
บ่ยังกันผู้บ่าวเขามาขายหมักสลีเมื่อวานค่ะ
เออบักอีกดิบ
อันนี้เราไม่ไล่หรือไม่บงอันนี้
ทั้งไหลทั้งบงหั่นแล้วอันนี้นั่น
ไม่ไล่ อืมเป็นได้เจ้มีความรู้สึกอะไรมื้อนี้ฮะ
ก็ดีใจแหละเนาะ
<laughs> ดีใจเนาะ
ได้ถวายหมากต้นเดิม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่
เออได้ถวายหมากต้นเดิมก็ดีใจแล้ว
แต่ละคนก็เอาข้าวเอาน้ำมา
ข้าวเลยเนาะ
ข้าวกับบ่งามเพราะอยากจกเอาแต่ข้าว
มามามาตัวเองชงให้เรียบร้อย
จดชื่อบ่ฮะจดชื่อเด้อจดชื่อเด้อ
ฮะ แม่นครับก่อน
ตอนกินนี่สิกินอยู่เดินบ่ได้เนาะ อยู่ตารางอยู่ตาราง ทางลานโบสถ์เก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเอาสาดเอาหยังแล้วก็มาปูกินนำกันตอนหลังจากเลิกโบสถ์ ปีหนึ่งนี่มีเทื่อหนึ่งได้นี่เนาะ ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย บ้านดงพุงของเฮานี่แหละความสามัคคีกันนี่ หลังจากวิทย์งานนี้ไปแล้วก็ประมาณเดือนสิบสอง เดือนสิบสองก็สิมีงานคริสต์มาส โอ้ขัวจิหล่อเนาะน่ะเนาะจักสิแม่นถือของผู้ใดเนาะได้กินเนาะขัวจิหล่อเนาะ <laughs> โอ้ จิหล่อยามนี่มันก็มันแหละจิหล่อยามนี่เนาะ แม่ไข่ซ้ำยามนี่ น้องเอ้ยผู้เด้แล้วก็สิมีคน มาเรื่อยๆเอาข้าว มา กับข้าวกับน้ำ
จดชื่อแน่
เสียงหัวเด้
โอ้ย
มีแต่กระซาบก้น
จดชื่อ
ของกินนี่เหลือแล้วนี่เนาะกินบ่เบิดดอก
ของอัน นาง ใจ
ต้องได้จดชื่อเลยนี่
แม่น อย่าจ้องละเด้อ
โอ้ลายเซ็นเจ้เพิ่นนี่งามเด้อเนี่ยฮะเขียนให้ถูกเด้อเนี่ย
นะ
นาง นางใจ
นางใจ
โอ้ ต้องสัญลักษณ์เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ฮะทิปเข่าของไผของเรา
เด้อเขาเขียนบนนาง
เออนี่
บอกว่าให้นางใจ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้
เขาก็ใส่รถนาง
เก็บเมี่ยนแล้วก็
บ่จะได้เขาลืมว่าไผเนาะ
ไล่สื่อแต่ละคนเป็นถ้วยเป็นบ่วง
เอาหัวให้เพิ่น
ติบเข่า
บวกใส่บ่บวกก็ได้นะนางใจกูเลยต้องจื้อ
จื้อเอาเองเด้อจื้อให้ จับแน่ละแม่
อ๋อโต อันนั้นก็สิแม่นปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ยนะ ปิ้งเขียด ปิ้งเขียดหน้า โอ้อาหารนี่มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
อาหารบ้านเฮาล้วน
เออ
เด้อขนมครกพี่เด้อใจเฮ้ยออนเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละ
บ่พัก
พักนิดสิจ้าจาน
พักนี่นะเฮาโฮมโฮมมาได้สาม
เอามาปาดเอามาปาดป้า
ใส่ใส่มี
มี
ยืนได้พี่นะ
มันจะบ่เสียเนาะเออก็แม่นนั่นแหละ
ผักดิบให้ใส่ถ้วยใส่จาน
ว้าขนมมกบ่นี่ฮะให้ซีมบ่นี่ฮะ อ่าเบิ่งเบิ่งซีมก้อนหนึ่งมา ซีมก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เอาก้อนหนึ่งนี่แหละ นี่ขนมมกเพิ่นตำเมื่อวานนี่ ขนมมกพี่น้อง
เออหน้าเขากล้องอะไร นี่ก็งาม
อ่านี่ สบายดี สบายดีสบายดี อ่าโตนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเอาเข้ามา บ้านเฮานี่จักครอบครัวบ้านเฮานี่ ฮอดบ่สามร้อย สองร้อยหกสิบครอบครัวพี่น้องเอ้ย งาน
เอา
เอา
ออกใหม่
งานกินข้าวไหม้สามัคคีกันอยู่ที่โบสถ์มื้อนี้ แต่ละปี แต่ละปีสิได้ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยจัดงานนี้ กินข้าวสามัคคีกันหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยังอยู่เลยเฮ้ย
ได้ได้ทางร้านคนน้อยฮะ
อ่าโต อ๋อข้าวนี่บ่บ่แม่นข้าวแบบอันนั้นเนาะ ข้าวนี่เป็นอัน บ่แม่นแบบข้าวเหนียวๆข้าวนะ อ๋อโตนี่มาอีกแล้วนี่ อืม ไอ้ไม้ได้หยังนี่ฮะ พวกแน่พี่น้องเนี่ย
มีข้าวเมามีหมากกล้วยมีข้าวต้มมีขัวมีจืน
สารพัดเนาะแล้วแล้วข้าวได้จักสอบปีนี่ฮะ ได้จักสิบข้าว
ได้ข้าวห้าสิบเด้
อ่าข้าวหาสิบสอบ
อข้าวเปียกเด้อบ่มีข้าวปุ้นบ่มีมีมีเพิ่มมีแต่ข้าวเปียก ใครต้องการสั่งได้บ่ขายแพงเล่าหาหกพันก็ขายข้าวเปียกเลื่อนก่อน เอาก็ว่าไว้ยัง บ่ขายโลหาหกพันติดต่อให้เด้อ
เขาไปเกี่ยวย่ามผลมันก็ได้ขับเปียกแล้วเนาะ
เห็นอยู่แล้วเอาลงมันลงเพจเอาฮุบหอบพ้นปีเนาะ
เออหุบห่อบ่ได้ว่าข้าวเปียก
พ้นมาน่ะ
ขายถึกๆเด้อไปที่อยากได้ติดต่อโลด
เอาพัน
ไปยืนเว่าดีๆติ
อืม
ไม่กินแต่ว่าเดี๋ยวตามไปแซ่
ยังยัง แต่บ่ไม่ไกลเองก่อน ฮะ
เดี๋ยวโทรมาเลยค่ะ สองเงินเอาถุงยางมาเลยค่ะ
จัด นี่เด้อทุกอย่างอันนั้น คือสิเบิดแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวสิพา พี่น้องไปเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ ร้านน้อยบ่น่ะ อืม เดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางในในโบสถ์ ตอนนี้ร้านน้อยกำลังฮ้องเพลงอยู่ จ้า คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่คนกันเลย ข้างในนี่ป้าโต อันนี้ผู้สาวบ้านดงพุงเด้อนี่ นี่แต่คนงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ป้าบรรยากาศ นี่บ้านดงพุงป้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ร้านน้อยถวายเพลงพิเศษ เพลงเดียวนี่บ่นี่
เจ้าขอเชิญพระเจ้า
อ่านี่ก็เป็นเพลงพิเศษพี่น้องเอ้ย
ที่สิ้นสุดไปแล้วนี้ก็คือหน่วยงานหลานน้อยของพวกเราเนาะเข้ามาร่วมถวายเพลงพิเศษ
มาห้องเพลง นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮากันเลยพี่น้อง
ที่ว่าหลวงมาหลายเนาะ
คนเต็มเลย
ขอเชิญขอมือ
มื้อนี้คนหลายพิเศษกันนะมื้อนี้
ช่วยๆให้พวกหลานน้อยเนาะเอาขอที่เราเจ้า
อืม
ขอเจ้าไว้ก่อน แต่ขอบคุณพระเจ้าในช่วงเวลาต่อไปพวกเขาจะเข้าสู่การสรรเสริญพระเจ้าเนาะคือเป็นเพลง ขอโทษนะครับการถวายเพลงพิเศษเนี่ยเนาะจากหน่วยงานสตรีทั้งเจ้าภาพเนาะ หน่วยงานสตรีพร้อมบรุษเนาะดงพุง บวกพักยาขอเชิญ
อ่าพี่น้องมาร่วมกัน คือว่าสามัคคีกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เชิญสตรีทุกคน
นี่บรรยากาศร้านน้อยหลังจากเพิ่นฮ้องเพลง เพราะว่าปีหนึ่งได้จัดงานเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งได้จัดงานเทื่อหนึ่งในบ้านเฮาหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ได้เอ๊ะนี่ผู้สาวบ้านดงพุงพี่น้องเอ้ยนี่เออนี่บ้านล้านน้อยอืมคือเอาเพลงเดียวนึงนี่ฮะฮะ
เราให้ห้องเพลงเดียวเนาะ
โอ้ยกำลังม่วนนี่แหละร้านน้อยบ้านดงพุงพี่น้องเอ้ยนี่นี่ผู้สาวก็ได้ผู้สาวก็มีแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ยผู้สาวก็ได้เนี่ยแนะนำในสื่อจังไดเนี่ยฮะเอาผู้ที่หนึ่งก่อนสื่อจังไดผู้ที่หนึ่ง
คือ แอล ซี
เอาดีๆพี่น้องเบิ่งอยู่นี่เอาผู้นี้เด้
คือนาง
ผู้นี้เด้ฮะสื่อหมดโอ้อันนี้เอ้ยกับน้องได้นี่หาเนาะป้าพี่น้องเอ้ยมีแต่คนงามๆผู้นั้นเด้สื่อได้ผู้นั้นน่ะฮะโอ้ไอ้ไอ้ให้มายืนใกล้ๆกันนะไอ้สิถ่ายรูปเนี่ยเอาไอ้สิขอถ่ายรูปเนี่ยมายืนใกล้ๆกันนี่เฮ็ดภาพเฮ็ดภาพหน้าปกนี่เอาเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้ออ่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ้านเฮาก็ได้มื้อนี้งานกินข้าวร่วมกันหรือว่างานคืนพระชนพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งนี่มีเทื่อหนึ่งหลังจากเดือนสิบสองก็สิเป็นงานคริสต์มาสอืมแต่ร้านน้อยมีแต่ผู้เป็นตาแพงร้านน้อยมีแต่คนเป็นตาแพงกำลังขึ้นใหม่ <laughs> สบายดีโอ้เขาโรงเรียนปอใดเลยเนี่ยฮะปอสี่บ่อ่าเอาคือฮู้ว่าบ่น้อยบ้านนาฮะ
ถ่ายคลิปลง TikTok
แม่นบ่แม่นบ่ใน TikTok
TikTok กับในเพจกับใน YouTube
โอ้เห็นใน YouTube บ่ อ่ามีคนรู้จักพี่น้องเอ้ยเนี่ยห้องเฮียนห้องได้เลยล่ะนี่ฮะปปไหนปสองปหนึ่ง
สอง
ปสองบ่นี่โอ้
นี่คือห้องไปสองมันอ่ะไอ้ไอ้เฮาอยู่ห้องไปสอง
คือห้องเพลงเดียวนึงคือบ่ห้องหลายๆเพลงแหน่สักสองเพลง
พ่อบอกให้ห้องเพลงเดียวเนาะ
อืมมีแต่ผู้เป็นเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ยนี่ร้านน้อยกำลังขึ้นใหม่โอ้
เพลงก็ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ซีเมนผู้นี้อันนี้ก็สิเป็นแบบรุ่นหนึ่งอันนี้ก็พี่น้องอันนี้อันนี้รุ่นหนึ่งนี่นี่หลังจากมาแต่ถ่ายร้านน้อยก็จะมาเบิ่งทางแม่ครัวเพิ่นเตรียมข้าวเตรียมน้ำหลังจากเลิกโบสถ์ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งแหละพี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่งก็สิมีกินข้าวสามัคคีกันอืมโอ้โอ้ป้าหนาวก็ยังกินกะแลมเนาะนี่เนาะอืมแม่เพิ่นกำลังจะเตรียม จะเตรียมเสบียงอาหาร หลังจากเลิกแล้วก็สิกินข้าวสามัคคีกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลิกลาจากกันอืมโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวน้อยก็สิขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิขอจบก่อนเด้อสิขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่